สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีมีนทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องบอกอย่างนี้นิดนึงนะครับว่าชาวราศีมีนหลายๆคนนะครับมีความวุ่นวุ่นวายวายอยู่กับโลกโซเชียลนะฮะและหลายๆคนก็หมกมุ่นอยู่กับโลกโซเชียลจะเล่นเกมก็ดีจะแชทจะไลน์จะเฟซจะอะไรก็ดีนะครับดูจะวุ่นวายนะครับและใครที่ทำงานในโลกของโลกโซเชียลหรือการทำงานอยู่ในเรื่องของ backup นะฮะก็ดูจะมีอานิสงส์ที่ดีนะครับนะฮะฉะนั้นในตลอดช่วงนี้นะครับชาวราศีมีนนะครับจะได้ดีจากโลกโซเชียลหรือมีความวุ่นวายกับโลกโซเชียลฉะนั้นการจะคอมเมนต์การที่จะโพสต์การที่จะอะไรในโลกโซเชียลชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมหรือในช่วงนี้นะครับก็ควรจะต้องพึงระมัดระวังเอาไว้ให้มากนะนะครับไปมองในตรงส่วนของเรื่องราวต่างๆนะฮะอ่าซ้อเกือบลืมก่อนที่จะเข้าเรื่องราวต่างๆนะครับตอนนี้ซ้อทำเพจขึ้นมาใหม่นะครับซ้อใหญ่มาร์เก็ตนะครับใครที่อยากจะ donate ซ้อนะครับชื่นชอบซ้ออยากจะสนับสนุนซ้อ สนับสนุนลอตเตอรี่ซ้อได้นะครับทางช่องทางซ้อใหญ่มาร์เก็ตกดไลค์กดติดตามได้นะครับนะนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะฮะตำรวจไม่ต้องมานะครับเป็นแพลตฟอร์มของมังกรฟ้านะครับถ้าจับก็จับมังกรฟ้าก่อนที่จะมาจับซ้อนะนะครับอ่ะเดี๋ยวคีนะฮะทีนี้ในตรงส่วนของการเงินนะครับซ้อต้องบอกงี้นิดนึงว่าการเงินการทองของชาว ราศีมีนเนี่ยจริงๆนะฮะตลอดเดือนนะตลอดเดือนถือถือว่าดูดีตลอดเดือนเลยนะถือว่าดูดีแต่โดดเด่นจริงๆน่าจะเป็นในช่วงต้นเดือนครับ น่าจะเป็นในช่วงต้นเดือนนะครับดูดีกว่าแต่ซ้อบอกแล้วนะว่าตลอดทั้งเดือนฉะนั้นนะครับใน เดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีมีนจะคาดหวังอะไรในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับก็อาจจะคาดหวังได้นะครับฉะนั้นซ้อดูจากดวงดาวของหลายๆราศีก็เชื่อว่าการเปิดประเทศน่าจะทำให้ชาวราศีต่างๆนั้นมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นอ่ะและในเรื่องเงินเรื่องทองถึงจะมีทิศทางในรายจ่ายในช่วงปลายเดือนอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ดูเป็นน่ากังวลใจอย่างไร ไปมองในเรื่องของการงานนะฮะทีนี้เกิดแล้วว่าในเรื่องของโซเชียลในเรื่องของ backup ในเรื่องของเบื้องหลังนะครับการกำกับดูแลและตรวจสอบ ชาวราศีมีนจะได้ดีนะครับฉะนั้น work from home ไงฮะ work from home ก็อยู่กับโลกโซเชียลนะครับบางคนก็อาจจะทำงานที่เป็นในเรื่องของ โลกโซเชียลโดยตรงนะครับอาจจะมาค้าขายทางโลกโซเชียลเหมือนกับที่ซ้อทำอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือหลายๆคนอาจจะมีช่องทางในเรื่องของโลกโซเชียลในเรื่องของการทำงานค่อนข้างมากฉะนั้น work from home นะฮะนะครับก็อาจจะทำให้ชาวราศีมีนนั้นต้องทำงานอยู่กับโลกโซเชียลมากขึ้นนะครับถามว่าได้ดีไหมก็ยังถือว่ามีอานิสงส์ที่ดีนะครับนะแต่อาจจะไม่ได้ปี๊ดปาร์ตอะไรมากมายนะครับแต่ก็ถือว่าดีนะครับ พอมองไปในเรื่องของความรักนะครับก็ต้นเดือนอีกแล้วนะฮะต้นเดือนนะครับฉะนั้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับชาวราศีมีนไม่ว่าการงานการเงินความรักเน้นหนักในช่วงต้นเดือนนะครับหลังจากคล้อยไปในช่วงวันที่ยี่สิบไปแล้วทิศทางในเรื่องของทิศทางในเรื่องต่างๆนั้นจะลดน้อยถอยลงและอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคในช่วงปลายเดือนได้อยู่พอสมควรฉะนั้นในเรื่องของความรักก็เชื่อว่าชาวราศีมีนนั้นนะครับ ก็จะมีเรตติ้งที่ดูดีขึ้นนะฮะดูดีขึ้นฉะนั้นในเรื่องของความรักความใคร่ใดๆนะครับอาจจะมีกลิ่นไอของรักสามเศร้าเราสามคนอยู่บ้างนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้แต่ก็ต้องบอกว่าอ้าวยังไงมันก็ยังมีกลิ่นไอของน้ำหนักของดวงดาวที่เป็นคุณกับดวงชะตาอยู่ดี อ่าพอไปมองในเรื่องของโชคลาภนะครับต้องบอกงี้นิดนึงว่าซ้อนเน้นหนักในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมแต่ในงวดวันที่สิบหกชาวราศีมีนก็ยังมีรักมีลุ้นอยู่ดีนะครับเอาบัตรเอาเบอร์จากใครนะครับเอาได้จากเด็กเล็กและจากผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะครับใครที่รักเราชอบเราแล้วก็ให้ ความปรารถนาดีกับเรานะครับก็สามารถไปเอาบัตรเอาเบอร์กับเขาได้นะครับทั้งในงวดของวันที่ อ่าหนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกนะครับแต่ซอต้องบอกงี้นิดนึงว่า ซออาจจะเน้นไปในเรื่องของการเอาบัตรเอาเบอร์จากเด็กเล็กมากกว่าหรือคนที่อายุน้อยกว่าเรามากกว่านะครับขอให้โชคดี